สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็กลับมาพบกับผมครั้งนะครับในเกม IL-2 นะครับ The Great Battle นะครับหรือ Battle Stalingrad ก็ได้นะครับ โอเค คลิปนี้นะครับก็มาแนะนำเครื่องบินนะครับ ตัวที่จะเป็นเครื่องของฝ่ายอักษะอีกลำหนึ่งนะซึ่งเป็นลำเด่นๆเลยก็คือ FW 190 Focke-Wulf นะครับที่เรา ชอบเรียกกันนะอ่ะ โอเค หน้าตาก็อยู่ข้างหน้านี้นะครับ โดยที่ผมจะบอกก่อนว่า ผมไม่ได้เอา Focke-Wulf ทุกรุ่นมาทำนะครับ เพราะว่า มันเหมือนกันนะครับ แต่จะ ทำแยกแค่รุ่น A กับรุ่น D เท่านั้นนะครับ โดยที่ในเกมเนี่ย ตอนนี้ จะมี Focke-Wulf 190 ที่เป็น A Series นะครับ ทั้งหมด 3 ตัวก็คือA5 A6 แล้วก็ AA ก็คือ 5 568 นะครับ ทั้ง 3 ตัวเนี่ย มัน modify ต่างกันแค่นิดเดียวนะครับ ที่เหลือเนี่ยแม่งเหมือนกันหมดเลยนะครับ ดังนั้น การบินมันเนี่ยถ้าคุณจะขับตัวไหนก็ตาม A5 A6 A8 อ่ะต้องบินเหมือนกันหมดนะครับ ต่างที่อาจจะเรื่องของสเปคแค่นิดหน่อยนะครับ เช่นอาจจะเร็วกว่าแรงกว่านะครับ ติดอาวุธมากกว่าอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็การ modify นะครับนิดหน่อยในตัวเกมนะที่มันสามารถทำได้นะ แต่โดยพื้นฐานการเล่นเนี่ย มันเหมือนกันนะครับ ส่วนซีรีส์ D นะครับ ในเกมนี้จะมีเป็นซีรีส์ D9 นะครับ แบบเดียวกันใน DCS เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นรุ่นสำหรับ บิน High Altitude นะครับ Intercept Bomber ความเพดานบินสูงนะครับ ซึ่งจะ มีความแตกต่างนะ มันใช้รหัสว่า 190 ก็จริง แต่จริงมันคือเครื่องบินอีกลำหนึ่งครับ ซึ่งเป็นลำใหม่ไปเลยนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนี้คือซีรีส์ A5 นะครับ ที่ผมเอามานะครับ เป็นตัวอยู่ใน DLC Battle of Kuban นะครับ ถ้า A6 จะอยู่ใน Battle of Normandy นะครับ แล้วก็A8 นะครับ จะอยู่ใน The Pellet อะไรสักอย่าง <laughs> อ่านลำบากลำบากนะครับ โอเค สำหรับ A5 นะครับ มันก็จะมีปืนอยู่ทั้งหมด 4 กระบอกนะครับ แต่ว่าเราสามารถ modify ปืนได้นะ อันนี้ก็คือติดปืนเพิ่มนะครับ เป็น 6 กระบอก นะครับ โดยที่จะเป็นปืน 20 มิลนะครับ หรือจะติดเป็น gun pod ข้างใต้เครื่องก็ได้นะครับ จะดูงงๆสิ นี่ก็ gun pod เนาะ เช่นเดียวกันครับ คือการที่คุณติดอาวุธมากขึ้นเนี่ย เครื่องจะสูญเสียความเร็วนะครับ ลงมันจะหนักขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ แล้วก็ Focke-Wulf ทุกรุ่นเนี่ยสามารถติดตั้งระเบิดได้นะครับ แต่รุ่น A5 ที่ผมเอามาเนี่ยไม่สามารถติดตั้งตัว จรวดนะครับ rocket ขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งเอาไว้ยิงเรือเนี่ย ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นรุ่น A6 นะครับ จะติดได้นะครับ โอเค วันนี้นะคล้ายๆกันนะครับ บางรุ่นก็จะมีการติดตั้งเกราะนะเพิ่มเติมนะครับกันเครื่องยนต์อะไรแบบนี้นะ ก็ แตกต่างแค่นี้นิดหน่อยแค่นั้นเอง เอาละมาที่ตัวเครื่องของเรานะครับอันนี้คือ 190 A5 นะครับ โอเค เครื่อง 190 เนี่ย ออกแบบมาสำหรับการ dive attack นะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาสำหรับการ dogfight การต่อสู้แบบติดพันนะครับ ถ้าคุณขับเครื่องนี้ไปเลี้ยวสู้นะครับ ตายครับ ไม่ทางรอดนะครับ ต่อให้คุณไปสู้กับเครื่องยักษ์วันที่มัน กะโหลกกะลาก็ได้อะไรเงี้ยนะ ก็เสร็จ <laughs> เพราะว่า อย่างที่บอกคือเครื่องออกแบบมาสำหรับการ dive แม้ว่ามันดิ่งลงมาเนี่ย มันจะได้ความเร็วที่สูงมากนะครับ แต่ว่าถ้าเลี้ยวเนี่ย ไม่ได้นะครับ แล้วก็เครื่องค่อนข้างจะหนักนะครับ โอเค อ่ะ มุมประมาณนี้คุณจะเห็นว่าปีกเครื่องอ่ะ มันไม่ได้ใหญ่นะ มันค่อนข้างจะ เล็กนะครับ แล้วก็ปีกออกแบบมาสำหรับการลู่ลมโดยเฉพาะนะครับ ถัดมาคือแผนหางระดับนะครับ หางทั้งหางเสือแล้วก็ระดับเนี่ย คุณจะเห็นว่ามันเล็กมากนะครับ นั้นพอมันเล็กนี้เนี่ย แรงในการดึงเพื่อเลี้ยวเนี่ย มันก็เลยน้อยไปด้วยนะครับ นั้นเครื่องบินลำนี้เนี่ย จะ turn นะครับ เวลาเลี้ยวเนี่ย จะค่อนข้างจะช้านะครับ แล้วก็ถ้าเราไปดึงแรงๆเนี่ย เครื่องจะควงทันทีนะครับ มันจะสูญเสีย balance ได้ง่ายมากนะครับ โอเค เครื่องยนต์ก็มีขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยนะครับ แล้วก็ติดอาวุธค่อนข้างจะหนักนะครับ ก็ด้วยเพราะว่าบทบาทมันมีหน้าที่ในการยิงเครื่องขนาดกลางและขนาดใหญ่ก็คือพวกเครื่อง2เครื่องยนต์ขึ้นไปนะครับ ก็ลำนี้จะมีหน้าที่อย่างนั้นเนาะเอาไว้สอยเครื่องบินทิ้งระเบิดโดยเฉพาะ นั้นมันก็เลยติดปืนค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เป็นขนาดใหญ่นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็จะมีปืน 12 มิล แล้วก็ปืน 20 มิลนะครับ ปืน 20 มิลจะอยู่ ข้างลำตัวนะครับ ใช่ครับคุณอย่างที่คุณเห็นหน้าแรกนะคือมันสามารถติดเพิ่มได้นะครับ ส่วน 12 มิลเนี่ยจะอยู่ตรงจมูกเครื่องนะครับ งั้นถ้าติด 6 กระบอกเนี่ย firepower มันสูงมาก แต่ว่าเครื่องมันจะหนักนะครับ โอเค มาที่ห้องนักบินนะครับ เหมือน 109 นะครับ คือ default view นะครับ มันเอียงขวานะครับ มันไม่ได้อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลางมันต้องประมาณนี้นะครับ แล้วก็จริงๆห้องนักบินน่ะ มันไม่ได้กว้างนะ มันโคตรตาละจะแคบเลยนะครับ อย่างอันเนี้ยโอเค ผมโยกหัวไปมาได้ใช่ไหมผมใช้ tracking ใช่ไหม แต่ถ้าสมมติว่าผมปิด canopy นะ มัน โยกได้ไม่เยอะนะครับทางซ้ายอาจจะโยกได้เยอะหน่อย แต่ทางขวามันนิดเดียวครับ มันติดนะครับ <laughs> คือมันแคบมาก เรามาดูของจริงก็ได้ ห้องนักบินของลำนี้คือโคตรจะแคบแคบสุดๆพอดีตัวคนเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็ตำแหน่งนักบิน default view เนี่ย มันเยื้องมาข้างหน้านะครับ ก็คือ ถ้าคุณไม่ซูมจอมาสุดอะคุณจะมองไม่เห็น instrument นะครับ ถ้าคุณใช้ default view มาเนี่ย มันจะพอดีเลยกับศูนย์เล็งนะครับ แล้วก็ใช่ครับ อย่างที่ผมบอกคือมัน ตัวละครเราอะมันเยื้องมาข้างหน้านะ มันไม่ได้ไปข้างหลังอย่างนี้นะ นั้นมันก็เลยจะให้รู้สึกว่าแบบแปลกๆหน่อยนะครับ โอเค ห้องนักบินนะครับ ก็เคลียร์นะ เป็นห้องนักบินที่ดีที่สุด ของ ฝั่งอักษะแหละนะครับ เพราะว่าไม่มี อะไรบังเนาะ มีแค่โครงใหญ่ๆนี่แหละที่บังที่ทำให้เรา สูญเสียการมองเห็นนะครับเวลา บินสู้กันแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้คือเครื่องมันไม่ได้ออกแบบมาสำหรับบินสู้ โดยเฉพาะนะครับนั้น มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกนะครับแต่อะไรปัญหาคืออยู่ด้านหลังนะครับถ้ามีอะไรไล่เนี่ยเรามองไม่เห็นเสร็จนะครับ เอาล่ะมาเริ่มหน้าปัดของเครื่องบินลำนี้กันนะครับโดยพื้นฐานเนี่ยจะเหมือนกันหมดทุกตัวนะครับแล้วก็หน้าปัดจะคล้ายๆกันหมดแค่อยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง เริ่มจากหน้าปัดความสูงนะครับหน่วยเป็นกิโลเมตรนะครับ ตัว ADI นะบอก pitch กับ roll หน้าปัดความเร็วนะครับหน่วยเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงหน้าปัดที่เขียนว่า U min นะอันนี้คือรอบเครื่องเรานะครับ เข็มทิศนะครับ ข้างเข็มทิศนะครับจะเป็นหน้าปัด ตัว AFN2 นะครับ Homecoming Elevator เป็น ระบบ Navigation นะครับสำหรับบินกลับบ้านนะครับพูดง่ายเลยเอาประมาณนี้ ข้างใต้ของมันนะเป็น Manifold Pressure ก็คือตัวอัตราเร่งของคันเร่งเรานะครับมันจะสัมพัทธ์กับ RPM อยู่แล้วนะครับข้างใต้หน้าปัดหลักนะครับด้านล่างนะครับที่มีสีเหลืองกับสีแดงอันนี้คือหน้าปัดแรงดันนะครับโดยที่จะเป็นแรงดันเชื้อเพลิงอยู่ทางซ้ายนะครับแล้วก็แรงน้ำมันจะอยู่ทางขวานะครับ อุณหภูมิเครื่องยนต์ ปริมาณเชื้อเพลิงนะครับหน่วยเป็นลิตรนะครับ ตัวบอกมุม pitch ของใบพัดนะครับ เครื่อง 190 สามารถปรับมุม pitch ใบพัดได้นะครับเช่นเดียวกันนะครับมันเป็นระบบ auto นะครับเราก็สามารถ manual ได้เช่นเดียวกัน สุดท้ายนะครับหน้าปัดออกซิเจนนะครับของเครื่องบินลำนี้ โอเคก่อนไปนะครับอีกนิดหนึ่งนะครับเครื่องบินลำนี้จะมี Cold System นะครับก็คือคุณสามารถปรับมุม ระบายอากาศได้นะครับตัวที่คุณจะต้องตั้งปุ่มนะครับจะเป็นตัวหมุนอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีขีดอยู่ทั้งหมด4ขีดนะครับคุณก็หมุนและกะเอาว่าคุณจะใช้ระดับไหนนะครับ1 2หรือ3นะเปิดหรือปิด ก็ประมาณนี้นะครับ และแน่นอนครับเอกลักษณ์ของเครื่องเยอรมันนะครับก็จะมีตัวบอก magazine เครื่องบินเราอยู่นะครับว่ามีกระสุนเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ master arm ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่เราไม่ต้องสนใจ master arm ก็ได้เราดูแค่ กระสุนนะครับว่าเรามีอยู่เท่าไหร่ โอเคเราจะมาเริ่มสตาร์ทเครื่องบินลำนี้กันนะครับเริ่มจากอันแรกนะครับขยับ throttle เรานะครับให้อยู่ประมาณ นี่นะครับ 13% นะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ลำนี้เนี่ยทุกอย่างมาเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะครับนั้นเราไม่ต้องทำยุ่งอะไรมันมากนะครับมันจะจัดการมันเองนะครับ โอเค จากนั้นก็สตาร์ทเครื่องครับ โอเคสตาร์ทเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับอะไรต่างเรียบร้อยนะ ตัว cold นะครับตัวช่องระบายความร้อนเนี่ยผมจะแนะนำว่าให้เปิดไปที่1ระดับ พอนะครับ มันอยู่ตรงไหนใช่ไหมครับมันอยู่ หลัง ท่อไอเสียคุณเห็นไหมตรงก็แป๊บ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 นะครับไม่น่าเห็นด้านนี้น่าจะเห็นชัดกว่า ผมลองเปิด 100% เห็นไหมเป็นฝาครีบอยู่นะครับ คุณถามว่ามันจะไปบัง ต้านอากาศไหมมันต้านนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้เยอะนะครับ มันน้อย เพราะว่ามันหลบมุม นะมันจะหลบมุมของเครื่องยนต์อยู่แล้วนะครับ หลบมุมของตัว เครื่องบินเนาะเอาล่ะมาถึงการแท็กซี่นะครับเครื่องบินลำนี้นะครับใช้การแท็กซี่เหยียบเบรกซ้ายเหยียบเบรกขวานะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ตัวเกมมีระบบช่วยเหลือมาให้แล้ว ไม่ต้องซีเรียสนะครับ มันเลี้ยวได้ แต่ทีนี้เนี่ย ฐานล้อหลังเนี่ย มันจะพ่วงกับตัว stick เรานะครับคุณเห็นว่าพอผมขยับปุ๊บมันขึ้นมาทันทีใช่ไหม นั่นหมายว่าถ้าคุณจะแท็กซี่ไปตรงๆนะครับ จะต้องดึง stick เข้าหาตัวนะ แล้วมันจะตรงได้ แต่คุณก็ต้องหยิบ rudder อยู่ดีนะ แต่ก็ข้างตรงใช่ไหม ปึ๊บ แต่ถ้าผมคือ stick อยู่ตรงกลางนะครับ Wheel tail release เหมือนกันครับเหมือนทุกลำเลยคือ มันจะฟรีนะครับ มันจะเลี้ยวไปเองเลย โอเควันนี้ นั้นตรงนี้จะสัมพันธ์ยังไงนะครับ มันจะสัมพันธ์กับตอนบินขึ้นและลงจอด หมายความว่าตอนบินขึ้นน่ะ ไม่ใช่แค่คุณถีบ rudder ชดเชยอย่างเดียวคุณจะต้องดึง stick เข้าหาตัวนะครับ เพื่อให้ฐานล้อหลังมันล็อก เพราะถ้ามันฟรีเมื่อไหร่เครื่องมันจะควงนะครับ ตอนลงก็เช่นเดียวกันนะครับ เวลาลงเนี่ย มันจะเป็นการเอาลงทั้ง3ล้อให้เครื่องมันตกไปอยู่แล้วใช่ไหมพอตกไปปุ๊บคุณจะต้องรีบดึง stick เข้าหาตัวนะ เพื่อให้ฐานล้อเนี่ยมันล็อกนะครับ ห้ามปล่อยนะครับ แล้วก็เหยียบเบรกไป ผมจะไปขึ้นทางนู้นนะครับ ก็ ฟรี ถีบ rudder ขวา เหยียบเบรกเร่งคันเร่ง ปึ๊บ พอได้มุมก็เหยียบเบรกไปด้านนึงนะครับ จากตรงก็ดึง stick เข้าหาตัว แล้วก็ เหยียบเบรกชดเชยไปทีนิดทีนิดนะครับ คุณถามว่าใช้หางเสือช่วยเลี้ยวได้ไหมได้นะครับ แต่ว่า มันไม่ค่อยเห็นผลนะสำหรับเครื่อง 190 นะครับ เนี่ยมันต้องเร็วระดับหนึ่งนะมันถึงจะได้ ถ้ามันช้าเนี่ยมันแทบไม่เห็นอะไรเลย ไม่มีผลอะไรเลย คุณประคองไป อันนี้คุณก็จะบอกว่า แล้วเวลาซี่อยู่ในห้องนักบินเห็นไหมคำตอบคือไม่นะครับ <laughs> ต้องชงหัวมาดู โอเค เรียบร้อยนะครับ line up runway ทีนี้ เนื่องจากว่าเครื่องบินลำนี้มันเป็นระบบ auto ใช่ไหมครับ งั้นทุกอย่างเนี่ยก็ยังเงื่อนไขแบบเดียวกับ 109 นะครับ คือ throttle นะครับ อย่าขยับเร็วและอย่าขยับบ่อยนะครับ เครื่องพังกลางอากาศทันทีเช่นเดียวกันเลยนะครับ แล้วก็ ก่อนบินขึ้นไปเนี่ยเขาจะบอกว่าลำนี้ไม่มีระบบ trim ช่วยเหลือนะครับ ใช่ คุมมือทั้งลำนะครับ เมื่อยแน่นอน โอเคความเร็วบินขึ้นลำนี้จะอยู่ที่ประมาณ เกือบ200นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ทั้งความเร็วบินขึ้นและลงจอดจะสูงกว่าเครื่อง 109 ทั้งหมดนะเพราะว่าจะให้บอกปีกมันไม่ได้ มีแรงยกอะไรมากมายนะครับ นั้นมันจะใช้ทุกอย่างที่สูงกว่าแล้วก็ stall speed เนี่ยค่อนข้างจะสูงด้วยนะไม่ได้ต่ำนะครับ โอเคเราจะมีขึ้นเปิด flap นะครับ flap มี3ระดับนะครับคือ เก็บนะครับ take off แล้วก็ landing นะครับ ซึ่ง flap เนี่ยจะอยู่ข้างเอวเรานี่ เห็นไหม ถึงที่หนึ่ง นานแฮะนี่คือ landing take off ก็อยู่ตรงกลาง หลักมาบินขึ้นกันนะครับเดี๋ยวผมบอกที่นี้นะครับว่า1ดึง stick เข้าหาตัว แล้วก็ อย่าดึงคันเร่งไปสุดนะไม่เครื่องเหวี่ยงนะครับค่อยๆเติมนะครับแล้วก็ถีบ rudder ประคองเอา โอเคพอ150แล้วค่อยๆขึ้น stick เครื่องจะค่อยๆลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปละ เก็บเกียร์ เก็บ flap โอเควิ่งขึ้นมาแล้วเนี่ย ให้ผ่อนเครื่องลงนะครับอยู่ที่ครึ่งเดียวนะครับสำหรับการบินเดินทางปกตินะ เครื่องจะบินค่อนข้างเร็วอยู่แล้วนะครับถ้าเราบินตรงๆหรือว่าไดหัวเครื่องเนี่ยลงนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวความเร็วมันจะขึ้นไป300 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วไม่ที่ห้ามทำอะไรเลย โอเคแต่ถ้าไต่เนี่ยคุณก็เร่งขึ้นไปได้นะครับ 80% ถ้าดัน 100% เนี่ยจะเข้าสู่Emergency Combat Mode นะครับมันจะอยู่ได้ประมาณ 2-3 นาทีนะครับก่อนที่ เครื่องจะเริ่มมีปัญหานะครับ ผมเลี้ยวนะครับ พอเครื่องบินลำนี้ช้ามากๆเนี่ย speed ไม่พอเนี่ยมันขยับอะไรไม่ค่อยไปนะครับ แต่ว่าถ้าเอา speed กลับมาเนี่ยแค่กดหัวลงนิดเดียว speed จะกลับมาเร็วมากนะครับ โอเค นี่ จะเห็นเอกลักษณ์มันใช่ไหมผมว่าที่ผมว่ามันเลี้ยวยากไงใช่ไหม นี่ความเร็วปกติของมันนะแล้วลองดึง ไอ้ผมดึง stick เข้าหาตัวสุดเลย ควงแล้ว spin ปึ๊บโอเค เนี่ยเนี่ยดึง stick คือ ดึงไปแค่ประมาณไม่ถึงครึ่งอ่ะเครื่องหมดแล้วนะครับ นะมันจะดึงได้ค่อนข้างน้อยนะครับมันก็เลยทำให้เครื่องมันเลี้ยวได้ช้าไปด้วยพร้อมๆกันเลย เนี่ยคุณจะ hard turn เนี่ย มันจะ hard turn ได้แค่แป๊บเดียว นี่คือเป็นข้อเสียเครื่องบินลำนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรื่องไต่เนี่ย มันได้เร็วอยู่แล้วครับไม่ต้องห่วง โอเค เมื่อเครื่องบินไม่มีระบบทีมช่วยจะเป็นยังไง ปล่อย stick ไปแล้ว ไม่ทำอะไร เห็นว่ามันเลี้ยวเองนะครับ แต่ถามว่าถ้า เราลดคันเร่งลงใช่ไหม แล้วก็ ทุกอย่างความเร็วนิ่งๆอ่ะ มันก็พอได้นะ ที่เราจะปล่อยมือจากตัว stick เราแป๊บหนึ่งเพื่อทางอื่นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามอ่ะ เครื่องมันยังแบบ กดหัวลงนะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเอียงใช่ไหม แต่ถ้าเร่งอ่ะ มันจะหมุน มันจะสัมผัสกับตัวรอบใบพัดนะครับ โอเค เลี้ยวทีหนึ่ง แล้วถามว่าเวลาเราเล่น 190 เนี่ย เวลาต่อสู้เนี่ย เราทำยังไงใช่ไหม มันเป็นเครื่อง Direct Attack นะ ดังนั้นแล้วเนี่ย วิธีการก็คือสมมุติว่า ศัตรูอยู่ 45 องศาซ้ายใช่ไหม คุณก็ roll ใช้การ roll เครื่องทั้งลำนะครับ ไม่ได้กดหัวไปนะ roll เราก็ดิ่งไปหา เราก็เติมกำลังเครื่องเข้าไปนะครับ เพราะว่าคุณต้องใช้ความเร็วในการบินกลับไต่ความสูงเข้าไปนะครับ เช่นอันนี้ปุ๊บ ยิงเสร็จ ดึง stick เข้าหาตัวนะครับ ปุ๊บ แล้วก็พุ่งขึ้นไป ไม่ต้องผ่อนกำลังนะครับ เร่งขึ้นไปเลย พอสูงได้ปุ๊บ ก็ ขึ้นระดับ เดี๋ยวแป๊บเดียวขึ้นมาเกือบ1,000 เมตรเท่าเดิมนะครับ เนี่ย 190 มันก็จะเล่นอย่างนี้แหละ ดิ่งลงไปนะครับ ยิงแล้วก็กลับขึ้นมานะครับ หรือทำ boom and zoom นะครับ ก็คือ roll ปึ๊บ พุ่งไป จะทำมุมชันมากเกินไปนะครับ อาจจะอันตราย ยิงเสร็จ ดึง stick เข้าหาตัว ลอยขึ้นไต่ระดับ ดู speed ก่อนที่ speed หมด ก็ดูเป้าหมาย แล้วก็ roll ทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ boom and zoom ใหม่ทีหนึ่ง นี่ มาปุ๊บ ยิง ยิง เสร็จ ดึง stick เข้าหาตัว ลอยขึ้น แล้วก็ คอยดูเป้าหมายไว้นะครับ เป้าหมายนั้น จะไปต่อแล้วก็ roll นะครับ roll แล้วก็วนกลับมาใหม่ ระวัง stick ที่เราถ้าเราดึงแรงมันจะ เครื่องมันจะ roll ก็คือเครื่องมันจะ หมุนเองนะครับ มันจะ unstable มันจะ stall โอเค อันนี้นะครับ เครื่อง Focke-Wulf ผมไม่แนะนำให้ใช้ flap ในการเลี้ยวนะครับ เพราะว่า มันจะต้านอากาศ และมันทำให้เครื่องเสียความเร็วอย่างมาก แล้วเครื่องบินลำนี้ถ้าเสียความเร็วคือตายนะครับ อย่าให้เสียความเร็วนะครับ งั้น ถ้าใครไปเล่นออนไลน์แล้วไปเจอใช่ไหมผมก็เจอคนที่เขาเล่น ลำนี้ครั้งหนึ่งนะครับ คือเขาจะลงมายิงเรา โดนไม่โดนไม่รู้แหละนะครับ พอเขายิงเสร็จเขาจะชิ่งหนีไปเลยนะเขาจะไม่หันกลับมาไล่เรานะครับ แล้วเครื่องบินลำนี้ถ้าสมมติว่าคุณโดนไล่ใช่ไหม วิธีการหนีอ่ะก็คือเหมือนลำอื่นๆเลย ก็คือบินตรงๆนี่แหละ กดหัวลงนิดเดียวนะครับ แล้วความเร็วมันจะขึ้น ซึ่งอัตราเร่งอ่ะมันจะสูงนะครับ การทำความเร็วมันจะสูงมาก งั้นเอกลักษณ์ของเครื่องลำนี้คือความเร็วเท่านั้นเลยนะครับ ห้ามเลี้ยว ถ้าจะเลี้ยวสู้ต้องเป็น 109 เท่านั้นนะครับ ถึงจะทำได้ <laughs> โอเคนะ โอเค ลำนี้ไม่มี boost นะครับ ตัวช่วยนะครับ แต่ว่าเป็น A6 เนี่ย จะมี boost ช่วยนะครับ สามารถใช้ boost ช่วย เร่ง กำลังเครื่องยนต์ได้นะครับ ทีนี้เราจะเอาเครื่องลงจอดกัน เอาลงตรงนี้เลยกันนะครับ สนามบินหน้าสนามบินเกิดมั้งไม่รู้แหละ ช่างมันใกล้ที่สุดนะครับ เราจะกาง landing gear ที่ 250 นะครับ ความเร็วเวลาลงจอดเนี่ย ผมจะแนะนำว่าให้เลี้ยงที่ประมาณสัก 200 ถึง 180 ไว้นะครับ อย่าให้ต่ำกว่า 150 นะครับ มันโอกาส stall ร่วงไปจะสูงมากนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลงพลาดนะครับ โอเคมีนั่น วน ผ่อนเครื่องลงนะครับ ที่สูงได้นะ เพราะว่าเวลาเราลงเราจะกดหัวลงไประดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าหน้าเครื่องเนี่ย มันบังนะ มันค่อนข้างใหญ่ โอเค flap หนึ่งระดับ ตัวกำลังเครื่องชดเชย เกียร์ flap right โอเคมันจะเริ่มมองไม่เห็นนะครับ โอเค flap full บางคนอาจจะใช้แค่ flap ระดับเดียวลงก็ได้นะ มันแล้วแต่ แต่ผมใช้ flap full นะครับ ชัวร์ๆกว่า มันจะได้ใช้ speed ที่ต่ำกว่าได้นะครับ ทีนี้เนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมองไม่เห็นนะครับ เราจะกดหัวลงไปได้นะครับ แต่ว่าต้องเร่งเครื่องขึ้นนะ ความเร็วที่ 200 นะครับ เร็วไปหน่อยนึง โอเคประคองไว้นะครับ เอาใกล้พื้น เรายกหน้าขึ้นแล้วเราจะเริ่มมองไม่เห็นนะครับ ให้โยกตัวเอานะครับ กะกะเอา180 แล้ว ระวัง stall speed นะครับ ให้ลงไปทั้ง3ล้อนะครับ แล้วก็ดึง stick เข้าหาตัว แล้วก็เหยียบเบรกเบาๆหรือยิงแรงก็ได้แล้วแต่นะครับ แล้วก็ถีบ rudder นะครับประคอง ระวังเครื่องหมุนนะครับ โอเค เสร็จ ลงข้างดี นั้น key สำคัญในการลงนะครับ ความเร็วผมแนะนำให้ 200 นะครับ อาจจะสูงไว้หน่อยนึง แต่มัน safety กว่านะครับ เพราะว่าพอเราบินใกล้ถึงพื้นเนี่ย ถ้ามันมีพลาดอะไรขึ้นมาเนี่ย เราจะได้ go around ได้นะครับ เพราะถ้ามันต่ำกว่านั้นน่ะ การเร่งเครื่องกลับมาและ go around เนี่ย มันค่อนข้างยากนะครับ แล้วพอเราเร่งกระฉูดกระฉาดเนี่ยเครื่องมันพังนะครับ มันก็เหวี่ยงเกินแล้วมันก็ตกลงมาอีกนะครับ แล้วก็พอจะลงพื้นนะครับ ยังไงเวลาลงพื้นเนี่ย เราดึง stick เข้าหาตัวค่อนข้างเยอะอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่า ล้อมันแตะพื้นเมื่อไหร่ให้ดึงเลยนะครับ ดึง stick เข้าหาตัวไปเต็มที่เลยนะครับ เพื่อล็อกฐานล้อหลังนะครับ แล้วถีบ rudder ประคองพร้อมกับกดเบรกนะครับ ประคองไปเรื่อย อย่าถีบ rudder ด้านใดด้านหนึ่งสุดนะครับ ถ้าถีบสุดมันจะควงนะครับ มันจะหมุนเลย งั้นให้ถีบทีละนิดนะครับ สับซ้ายขวาซ้ายขวาแก้ตามอาการไปนะครับ ไปเรื่อยๆจนเครื่องมันหยุดนะครับ อีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ตอนลงจอดเนี่ย ถ้าคุณคิดว่าตัวเราขยับมันโยกไม่เห็นใช่ไหมตั้งปุ่มโยกตัวแล้วเนี่ย ไม่ยังบังนะครับ เปิดกระจก canopy เลยครับ ไม่มีปัญหานะครับ มันจะโยกหัวได้เยอะกว่าเดิมนะครับ แล้วมันจะมองเห็น ข้างหน้ามากขึ้นนะครับ เพราะเมื่อก่อนเนี่ยผมก็ ใช้แหละ จริงๆตอนนี้ยังใช้อยู่ คือจะเปิด canopy อะลงจอดกันนะ เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะครับห้องหน้าเครื่องมันบังใช่ไหมเลย โอเคครับ ก็จบกันไปกับเครื่อง 190 นะครับ มันจะบินเหมือนๆกันหมดเลยนะ ทุกตัวนะครับ หน้าปักอาจจะเรียง ต่างกันนิดหน่อย แต่มันอ่านเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็ armament ต่างๆเนี่ย ก็อาจจะ modify ต่างกันได้นะครับ แต่ว่าการบินต่างๆเทคนิคการควบคุมแม่งเหมือนกันหมดนะครับ สิ่งสำคัญในเครื่องบินลำนี้อย่างที่ผมบอกนะคือ 1 ความเร็วนะครับ อย่าให้ความเร็วมันตกนะครับ ถ้าตกความเร็วมันต่ำโอกาสที่เครื่องนี้จะโดนสอยสูงมากนะครับ ถ้า ต้องยิงปะทะ dogfight นะครับ ห้ามเลี้ยวสู้นะครับ โฉบมายิง นะครับ ถ้า head on ก็ head on แล้วพุ่งตรงไปเลยนะครับ เอาความเร็วแล้วก็ไต่ระดับขึ้นไปนะครับ เพราะเครื่องลำนี้มีจุดเด่นคือความเร็วเนาะ และอัตราการไต่ระดับที่สูงนะครับ งั้นคุณต้องรักษาจุดเด่นนี้ให้ดีนะครับ โอเค งั้นคลิปนี้จบเพียงนี้ครับ เอาเจอคลิปนะครับ